เชื่อว่ามีคนไทยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่รู้จักและเคยมาเที่ยวเมืองนี้ที่ญี่ปุ่น และนี่คือจังหวัดคางาวะเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในญี่ปุ่นนะฮะ ตั้งอยู่บนเกาะชิโกกุ แต่ใบบอกเลยว่าสวยแล้วก็ธรรมชาติดีงามมากๆ เป็นเมืองที่มาเที่ยวแล้วตกหลุมรักที่นี่เลย บรรยากาศคือสงบร่มรื่นมากๆ และไฮไลท์ของเมืองนี้ก็คืออูด้งกินคู่กับเทมปุระ เดี๋ยววันนี้ใบพาทุกคนมาเที่ยวคางาวะกัน เริ่มต้นที่แรกกับสวนริซูรินการ์เด้นนะฮะ เป็นสวนญี่ปุ่นโบราณชื่อดังของเมืองทาคามัตสึที่นี่คือสวยติดอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเราก็จะได้ล่องเรือชมความงามของสวนนี้ คือบรรยากาศร่มรื่นและก็สงบมากๆ พร้อมกิจกรรมชิมชาเขียวแบบวิถีโบราณ นั่งรถไปต่อที่ถัดไปกับสะพานเซโตะโอฮาชิ เป็นสวนอนุสรณ์อลังการนะฮะ ที่เราสามารถมองเห็นสะพานชื่อดัง ที่เชื่อมระหว่างเมืองโอคายามะกับคางาวะ เดินไปเรื่อยๆจะเจอกับชายหาดลับแบบนี้ คือเป็น hidden gem ที่สวยมากๆ เพิ่งเคยมาทะเลญี่ปุ่นนะเนี่ย พอมื้อเที่ยงเริ่มหิวก็ไปฝากท้องที่ร้านอูด้งโปะด้วยเนื้อสไลด์นะฮะ แล้วก็เลือกท็อปปิ้งของทอดเทมปุระ คืออิ่มอร่อยจุกไปเลย จุดต่อไปกับวัดยาคุริ Temple ที่ต้องนั่งกระเช้ารถรางขึ้นไปนะฮะ ที่นี่เป็นหนึ่งในเส้นทางจารึกแสวงบุญ แปดสิบแปด วัดบนเกาะชิโกกุ ข้างใต้พรมจะมีแผ่นทรายจากวัดต่างๆ รวมมาให้เราไหว้สักการะไว้ในที่เดียว พร้อมเขียนเครื่องรางนำโชค และจุดสุดท้ายที่ห้ามพลาดกับภูเขายาชิมะ เป็นจุดชมวิวพาโนรามาของเมืองทาคามัตสึจากบนนี้คือสวยมากๆ มองเห็นเมืองและทะเลเซโตะแบบชัดเจน คือเป็นเมืองที่น่ารักสุดๆนะ ปิดท้ายมื้อเย็นในเมืองทาคามัตสึนะฮะ ก็ต้องไม่พลาดอิซากายะและก็ไก่เสียบไม้ พร้อมด้วยซาชิมิในหม้อลวกชาบู และทั้งหมดนี้คือเมืองทาคามัตสึในจังหวัดคางาวะ ถ้าใครชอบลองคอมเมนต์กันมาหน่อย